สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรอบข้างยิ้มได้ ขอเช็คพลังงานนิดนึงก่อนนะคะ ตัวอักษร 4 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้เนาะ ตัว Y V N แล้วก็ B นะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานคร่าวๆของคุณก่อนเนาะ พลังงานช่วงนี้เป็นยังไง มา ขอดูพลังงานของคุณช่วงนี้หน่อยนะคะ พลังงานช่วงนี้ โอ้ my god เอางี้เลยเนาะ คือขึ้นใบแรกให้ Ten of Cups เลย โอ้ย ปิดเลยใช่ไหม ปิดเลยไม่ต้องเปิดต่อแล้ว เราดู The Sun เราไม่เปิดต่อแล้วจริงๆนะ อิจฉาไม่ไหวแล้ว ขออีกสักใบ โอ้ย เอาสิ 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 โอ้ my god นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเปิดมาเลยนะ เราคิดว่า ว้าว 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 หุยพลังงานดีมาก ขอรับไว้เอง ชื่นใจ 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 โหย นี่ขนาดยังไม่ได้อ่าน random เลยนะ เราเป็นคนเปิด แค่เปิด energy ตัวคุณนี่เรายิ้มหน้าแหก รอยยิ้มคือปากกระถึงหูอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้หุบยิ้มไม่ลงแล้วเมื่อยแก้มไปหมดแล้ว โอ้ย น่ารัก น่าใจ น่าเอ็นดู น่ามีความสุข น่าใดๆอะไรขนาดนี้ เริ่มตรงไหนดีอะ เริ่มไม่ถูกเลยดีทุกใบ <laughs> พลังงานวันนี้ดีมากนะคะ ดีที่สุด ดียอดเยี่ยม ดีแบบปัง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 เลยนะ ก็คือเรา โอ้โห เราจะพูดความพิเศษของคุณยังไงดีอะ เราคิดว่า โห ตื้นตันจุกไปหมดเลย จุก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  โอเค คือคุณเนี่ยนะไปอยู่หมวดไหนไปอยู่หมวดเรียกว่าหมวด <laughs> คือจะเป็นตัวคุณในฐานะอะไรเนาะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็นฐานะอะไรก็ได้อะแต่ในทุกๆฐานะมันมีความน่ารักแฝงอยู่ในนั้นเสมอนะคะ คุณเป็นคนที่ห่วงใยผู้คนและคนอื่นอย่างสุดซึ้งนะแล้วก็เป็นคนที่ มักจะ เรานึกถึงคนที่แบบคอยช่วยเหลือ support คนอื่นน่ะเป็นลมใต้ปีกเป็นความหวังดีของใครสักคน ความใจดีของคุณเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าอยู่เบื้องหลังหรือว่าปิดทองหลังพระค่ะมานักต่อนักแล้วมานับครั้งไม่ถ้วน แล้วก็ คืออันนี้คือเหมือนเป็นจริตเป็นตัวตนของคุณเลยนะลักษณะของคุณอะโคตรเหมือน The Giver คือแบบเกิดมาเป็นผู้ที่มีแต่ให้นะคะยินดีมีความสุขที่จะได้ให้แล้วตัวคุณเองอ่ะมีมวลความสุขมากมายมหาศาลเลย เยอะมากๆนะคะไม่รู้มาจากไหนทำบุญแต่ใดมานี่นะคะคือแบบขออนุโมทนาบุญด้วยเลย ฐานบุญคือแบบ แน่นไปไหนดีไปไหนนะคะหรือว่าช่วงนี้คือแบบ คุณต้องแบบจิตดีสมาธิดีพูดดีคิดดีทำดีอ่ะมันแบบ คือไพ่ทุกใบมัน10 10 10ทะลุหมดแล้วอะทะลุทุกใบจริงๆคือ ดีที่สุดในสำรับก็คือออกมาจะหมดแล้วนะคะออกมาถึงขนาดนี้เลยอะมันยืนยันความเป็นตัวตนนะความเป็นจริตของคุณนะหรือว่า แก่นที่แท้จริงของคุณได้อย่างดีเลยอะคือแบบ คุณนี่นะเกิดมาเหมือนมาบำเพ็ญบุญ เกิดมาสร้างกุศลนะคะทำเรื่องดีๆ มีความหวังดีกับ เพื่อนมนุษย์เนาะแล้วก็อยากเห็นคนอื่นมีความสุขอะคือเห็นใครมีความสุขตัวคุณมีความสุขด้วยคือชีวิตคุณเนี่ยโห เคยคิดร้ายกับใครบ้างไหมเนี่ย <laughs> เคย ไม่น่าจะเคยอยากทำร้ายใครโดยตั้งใจอะไรเลยอะเรารู้สึกมันบริสุทธิ์มากๆนะคะพลังงานของคุณอะ มันเต็มไปด้วยความสดใสเต็มไปด้วยแสงสว่างถ้าเป็นคนที่ปฏิบัติเนี่ยต้องเป็นคนที่ปฏิบัติมาเยอะมาก แล้วทำมาหลายชาติแล้วด้วยไม่ได้เพิ่งมาทำชาตินี้นะคะคือแบบเหมือนเกิดมาแล้วสะสมบุญสะสมเสบียงบุญของตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะ คือเลเวลของคุณน่ะมันอยู่เหนือคนธรรมดานะมัน ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนอะไรหรอกเนาะแต่เหมือนกับว่าจิตของคุณอ่ะมันมีความผ่องใสมันมีความบริสุทธิ์หรือว่าอย่างน้อยที่สุดอ่ะ คุณต้องตั้งปณิธานอะไรบางอย่างว่าแบบ ฉันจะทำความดีอ่ะฉันอยากทำความดีฉันอยากทำกุศลอะไรทำนองเนี้ยมันจะต้องมีหลักเกณฑ์อะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะที่ทำให้จิตใจของคุณนะสูงส่ง นะคะ คือสูงส่งเนี่ยไม่ได้ว่าอยากเหนือกว่าคนอื่นนะแต่เราคิดว่าคุณเหมือนมาฝึกหัดปฏิบัติตัวค่ะให้อยู่เหนือกิเลสตัณหาความอยากได้หรือว่าเหนือเรื่องทางโลกมากกว่า น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้เหมือนแบบ เป็นคนที่ ในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันพีคนะมันค่อนข้างพีคอะไม่รู้ว่าคุณจะรู้ตัวไหมเนาะ คือถ้าไม่มาทางศาสนาเนี่ย ถึงจะไปในทางวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะวิทยาศาสตร์มันก็มีเหมือนกันเนาะในการแบบสร้างพลังงานที่ดีอะค่ะคุณจะต้องเป็นคนที่แบบ เข้มข้นแล้วก็จริงจังกับเรื่องนี้มากๆนะคะคือแบบตอนเนี้ย ออร่าของคุณคือแบบบาดตาบาดใจคือแบบเปล่งปลั่งทรงพลังแบบ สุขสกายสวยงามสง่าไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดไหนเลยอะ ความสุขความดีงามของหัวจิตหัวใจของคุณนะนำพามาซึ่งความเจริญของชีวิตของคุณทั้งสิ้นทั้งมวลเลย แล้วมันจะไม่หยุดแค่นี้ด้วยนะ เรารู้สึกเหมือนกับว่า ถ้ามันเป็นทรายอะไรสักอย่างที่จักรวาลอยากสื่อสารกับคุณเนาะ คือคุณเดินทางเส้นทางของคุณเนี้ยมาได้ถูกต้องถูกทำนองคลองธรรมแล้วก็ดีงามมากๆนะคะ ขอให้คุณรักษาสิ่งดีงามอันเนี้ยศรัทธาตรงเนี้ยของคุณเอาไว้ตลอดเพราะว่า มันก็แสดงให้คุณเห็นนะคะเป็นประจักษ์อยู่แล้วว่า ทำอะไรได้อย่างนั้นเนาะคนเราทำดีก็ย่อมได้ดีนะคะความดีย่อม ปกป้องคุ้มครองผู้ที่กระทำนะคะแต่ถึงกระนั้นมันก็ขอโทษค่ะแต่ถึงกระนั้นน่ะมันก็ หลีกเลี่ยงกรรมเก่าไม่ได้เนาะคือถ้ามันจะมีมันก็มีค่ะแต่สำหรับคุณน่ะ ความดีมันเหมือนน้ำที่มีจำนวนมากมายมหาศาลน่ะกรรมมันเหมือน เกลือที่มันหล่นลงมาค่ะต่อตัวคุณน่ะภาชนะที่เป็นน้ำอ่ะมันใหญ่มากๆเหมือน เทียบเป็นอะไรดีอะมีน้ำสัก เปิดน้ำใส่สักใส่โอ่งแล้วใส่เกลือไปเม็ดเดียวอ่ะมันไม่มีทางเค็มอ่ะหรือแบบ อะไรจะไปรู้สึกถึงความเค็มได้ขนาดนั้นไม่มีทางใช่ไหมมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ โอ้พลังงานดีมาก แล้วบอกอะไรได้อีก คุณทำให้คนอื่นมีความสุขอะค่ะ ความสุขก็จะย้อนกลับมาหาคุณทวีคูณนะ ทำเท่าไหร่บางทีได้มากกว่านั้นได้มากมายมหาศาลนะคะ คุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะ ลองพิสูจน์ดูได้เลยว่าความดีที่คุณทำไม่เคยหายไปไหน ลองขอจักรวาลก็ได้ค่ะ เราเชื่อว่าคุณจะสำเร็จเพราะพี่ไพ่ขึ้นมาทั้งความสุขความสำเร็จความสมหวังคือแบบ ให้มาจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้แสดงว่าคุณต้องเป็นแบบ เด็กดีต้องเป็นลูกรักจักรวาลอย่างแน่นอนนะคะ มา เดี๋ยวเรามาฟัง random กันบ้างนะคะ นี่ขนาดเช็คพลังงานนะเนี่ย random นะคะ Two of Swords โอเค ทำอะไร แสดงอ๋อ คุณทำอะไรที่แบบเขาคิดไม่ถึงละสิ อีกสัก สามใบดีไหม Oh my god เราชอบพลังงาน Queen of Pentacles หนักแน่นมั่นคง ความสุขที่หนักแน่นและมั่นคงใช่ไหม โอเค อีกสัก อ๋อ Seven of Wands นะคะ ใบสุดท้ายอีกสักหนึ่งใบแล้วกันเนาะ นี่ไง The High Priestess คุณต้องทำงานเรื่องจิตวิญญาณจริงๆนะ คุณต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับการตื่นรู้อ่ะ การมันมีลักษณะของคนที่ไม่ได้แบบใช้ชีวิตไปวันๆอ่ะ มันมีอะไรสักอย่างที่ตัวคุณทำอยู่นะคะ จะเป็นหลักใดก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องอิงศาสนาเสมอไป เป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ แต่ว่า ตัวคุณน่ะไม่รู้ว่าคุณจะรู้ตัวคุณหรือไม่อ่ะ บางคนเหมือนมีจิตมีอะไรที่แบบ สื่อสารหรือสัมผัสอะไรอย่างนี้ได้ก็มีนะคะ หรือว่า มันมีความอยากรู้ระดับลึกอะระดับลึกระดับที่ดีกว่าคนอื่น ผู้คนน่ะเขาจะ นึกไม่ถึงหรือว่าจะไม่ค่อยรู้ว่าลึกๆแล้วคุณเป็นคนยังไงนะ คือไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนมีหลายบุคลิกนะ ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นเนาะ แต่คือมันเหมือนกับว่าคุณมีหลายมิติ ในตัวคุณอะมีหลายมิติ เป็นสีที่มีหลายเฉดนะคะ ไม่ได้มีด้านใดด้านหนึ่งด้านเดียว มีหลายมุมมากๆ แต่ไม่ว่าจะมองมุมไหนอะเรารู้สึกว่าเขาสัมผัสได้ถึงความงดงามนะ แต่ต้องมองด้วยใจที่ไม่เป็นอคตินะคะ คือถ้าคนที่มีจิตดีด้วยกันอะมันจะเหมือนแบบ คลื่นความถี่มันจะแตะๆกันได้ มันจะสัมผัสกันได้ มันจะ เหมือนรับรู้ได้ว่าแบบเฮ้ยคนนี้มีของดีนะคะ ของดีก็คือจิตที่ดีอะจิตที่ดี ความละเอียดของจิตใจ ความลึกซึ้งของจิตใจ บางคนถ้าเขาไม่ค่อยได้เจอคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณเข้าใจยากนะ แต่จริงๆไม่ใช่เข้าใจยากหรอกเพียงแต่ว่า มัน จะบอกว่าซับซ้อนใช่ไหมก็ไม่เชิงซะเดียวจริงๆคุณก็ตรงไปตรงมานะมันก็มีความตรงคือความดีของคุณอะตรงไปตรงมาแต่มันมีความละเอียดที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเขา นะคะเช่น สมมุติละกันสมมุติว่าอยู่ในออฟฟิศใช่ไหมคนก็อาจจะซื้อขนมหากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคุณอะคุณจะจำได้ว่าคนนี้เกิดวันอะไรคนนี้เคยพูดว่าอยากกินอะไร คนนี้ชอบกินขนมอะไรเห็นไหมมันจะมีความละเอียดละออมันจะมีความแบบพิเศษอะที่แบบ เวลาคุณทำให้คนอื่นอะเขาจะจำได้เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย เคยพูดตอนไหนหรือว่าแบบเคยพูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมีคนจำได้อะ คือ คุณทำให้คนอื่นเขารู้สึกสำคัญนะทำให้คนอื่นเขารู้สึกดีทำให้คนอื่นเขารู้สึกมีความสุข คุณเป็น safe zone ให้ใครหลายคนได้มากเลย ไม่ว่าจะ เป็นการกระทำจริงๆในการแบบปกป้องดูแลนะคะหรือว่า อาจจะเป็นเพียงแค่เงาแล้วก็สายลมก็ได้นะ คำว่าเงาและสายลมคือแบบไม่ต้องเข้าไปแบบแก้ปัญหาชีวิตอะไรให้เขาหรอกแต่แค่แบบ เห็นหน้าแล้วจับสังเกตได้ว่าเฮ้ยดูท่าทางเหมือนแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไปจับบ่าสักหน่อยแล้วถามว่า เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะเป็นความละเอียดละอ่อนเนาะที่ตัวคุณอะ ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะ บางคนถามนะแต่ไม่ได้อยากฟังอะถามไปงั้นนะแต่คุณอะจะเป็นคนที่แบบทั้งถามแล้วก็ตั้งใจฟังจริงๆอะค่ะคือแบบเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆเลยนะ ดีมากๆคือเวลาคุณฟังอะคุณจะฟังแล้วได้ยินเสียงที่เขาไม่ได้พูดด้วย ความหมายก็คือบางทีเหมือนคุณอ่านจากสีหน้าคุณจะอ่านจากสีหน้าคนได้แบบ รู้ว่าสีหน้าประมาณเนี้ยมีพอจะมีอะไรอยู่ในใจหรือแววตาประมาณเนี้ยเขารู้สึกอะไรอยู่นะคะมันมีความอ่อนหวานอ่อนไหวอะไรบางอย่างมันมีความใส่ใจนั่นแหละอยู่ตรงนั้น แล้วคือเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะมันจะวกกลับไปที่ตัวตนของคุณเหมือนเดิมนะคือคุณอ่ะเป็นคนที่ปรารถนาอยากเห็นคนอื่นมีความสุข และพร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะ ปัดเป่าความทุกข์ให้หายไปจากใจของใครสักคนนะ อารมณ์เหมือนเป็นคนที่ชอบ service คนอื่นนะชอบ service ชอบดูแลนะคะ แต่มันจะมีความพิเศษตรงที่แบบบางทีเหมือนคุณสามารถให้อะไรที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ให้อะหรือว่าคนอื่นเขาไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องทำใช่ไหม ก็เหมือนที่ยกตัวอย่างเรื่องเพื่อนร่วมงานใช่ปะ คือแค่ซื้อของมาฝากบางทีก็ดีใจแล้วใช่ไหมแต่ถ้าถึงขั้นว่าจำได้ว่าเขาเคยพูดว่าลูกเขา ชอบกินขนมอันนี้แล้วคุณไปจังหวัดนั้นพอดีแล้วซื้อมาฝากอะมันจะบอกโหแค่จำได้ว่าเราชอบกินอะไรก็คือปลื้มใจจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าถึงขั้นว่าแบบเคยพูดว่า ลูกชอบกินขนมอันนี้แล้วซื้อมาฝากให้ลูกเราอีกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ up level up scale อะไรทำนองนี้เนาะ อันเนี้ยค่ะก็จะเป็นแบบความพิเศษที่แบบ ใครที่แบบนึกถึงหรือเคยร่วมงานกับคุณน่ะ เคยอยู่กับคุณนะคะ เขาจะมีโมเมนต์แบบเนี้ย ติดอยู่กับตัว มันจะมีความดีอะไรบางอย่างที่ คุณทำให้เขาประทับใจ แล้วคุณไม่ได้ต้องพยายามด้วยนะ แค่เป็นตัวของคุณเองอะค่ะ แค่รักคนอื่นน่ะ รักแล้วก็ห่วงใยแล้วก็แบบ ใส่ใจจดจำเนาะ จำได้ รู้ หรือว่าบางทีอะแค่รู้วิธีการรับมือกับผู้คนนะ ฟังดูมันเป็นเหมือนเรื่องปกติที่ทุกคนควรทำไหม คล้ายๆนะ แต่ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยใช่ไหม ถ้าเวลาเราเจอใครซัดมาเราก็จะอยากซัดกลับ อะไรทำนองนี้ไหม แต่คุณอ่ะมันบางทีมันเหมือนมันมีความละเอียดอ่ะ กลับไปยกตัวอย่างเรื่องเพื่อนร่วมงานเหมือนเดิมเนาะ คุณจะรู้ว่าคนเนี้ย เวลาสั่งงานอ่ะ ชอบสั่งแบบเป็นสเต็ป1 2 3 4หรือว่ากับคนเนี้ย เวลาสั่งงานอ่ะ ต้องค่อยๆพูดอธิบายช้าๆ หรือว่าคนเนี้ยต้องพูดเร็วๆสั้นๆแล้วจะทำได้ดี หรือคนนี้ดุมากไม่ได้ อีกคนนึงต้องโอเยอะๆ อะไรทำนองเนี้ย มันจะมี ความแบบใส่ใจลงไปในทุกๆรายละเอียดในทุกๆสิ่งที่คุณทำอ่ะ เห็นไหมล่ะ โลกของคุณนะก็จะหมุนด้วยความสุขของคนอื่นอยู่ดีอะ แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ มันก็จะเหวี่ยงทุกความดีที่คุณทำไว้ให้กับคนอื่นน่ะ กลับมาที่ตัวคุณเช่นเดียวกัน แต่รากความดีของคุณอะมันฝังลึกมากนะ ลึกชนิดที่ว่าใครก็มาสั่นคลอนไม่ได้นะคะ ไม่มีใครสามารถมาทำให้คุณ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนหลักการ เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต ยกเว้นตัวคุณจะเปลี่ยนเองนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไม่มีทางนะคะ พื้นฐานรากฐานคุณปูมาหนักแน่นหลายปีหลายชาติหลายภพแล้วนะคะ เป็นคนลักษณะแบบนี้มาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็มาสะสมบุญของคุณต่อไปเนาะ เรารู้สึกว่าคุณเหมือนคุณจะเดาใจคนอื่นเก่งเนาะ เดาใจเก่งหรือว่า มันเหมือนคุณมีเรดาร์อะไรสักอย่างในหัวของคุณอะแล้วพอจะ หาวิธีจัดการที่จะอยู่ กับ คนที่อยู่รอบๆตัวคุณได้อะค่ะ รู้ว่าจะจัดการเขายังไง คือว่ารู้ว่าจะจัดการอะไม่ใช่ว่า อะไรอะ จับจิตจับใจเขาได้อะไรอย่างนั้นไม่ถึงกับขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดอะ คุณจะรู้ว่าอยู่กับคนที่ไม่ชอบอะมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบเราและไม่ชอบเราใช่ไหม อยู่กับคนที่ไม่ชอบอะทำตัวยังไง กับอยู่กับคนที่ชอบมากๆอะต้องวางตัวยังไง คุณก็จะปรับตัวเก่งวางตัวเป็นนะคะ เขาเรียกอะไรอยู่เป็นใช่ไหม มีลักษณะของความอยู่เป็นอะขั้นสุดขั้นเทพนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้บอกใครเขาหรอก คือบางทีทำอะเหมือนไม่รู้ตัวนะ แต่ลึกๆมันเหมือนมันมีแผนในหัว แผนว่าจะจัดการคนนี้ยังไง 1 2 3 4 จะอยู่กับคนแต่ละคนยังไงนะคะ วิธีที่คุณแสดงออกกับแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย แล้วก็แม้แต่กับคนเดียวกันอะคนละช่วงเวลาก็ไม่เหมือนอีกนะ ไม่เหมือนเลยนะคะ คุณมีความสามารถด้านนี้ ความสามารถในการจัดการอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็การจัดการดูแลอารมณ์ของผู้อื่นนะคะ เห็นไหม เรื่องความทุกข์ความสุขเนี่ยให้บอกคุณ <laughs> ค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างดีนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้ค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย